ดีนะคะทานทุกอย่างสารพัดเลยค่ะมันหมูนี่ก็ชอบทานเหลือเกินนะคะข้าวก็กินเยอะนะคะจนกระทั่งส่งผลให้ร่างกายป่วยนะคะแล้วพอป่วยจากเบาหวานเนี่ยเกิดผลกระทบแม่จะมีต้อเนื้อ มีต้อเนื้อบริเวณดวงตานะคะแล้วก็ทำให้สายตาพร่ามัวนะคะเวลาจะจะจะดูอะไรเนี่ยก็ต้องใส่แว่นนะคะแล้วที่สำคัญก็คือหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุรถล้มอะค่ะ เขาก็จะมีปัญหาเรื่องของกระดูกปวดปวดกระดูกแบบลุกเขาก็แบบโอยนั่งก็โอยแต่พอหลังจากเนี่ยหลังจากที่ว่าเจอกาแฟ พ่อมดอ่าให้แม่ดื่มกาแฟพ่อมดนะคะคู่กับกาแฟแม่มดนะคะแล้วแต่ว่าท่านอยากจะดื่มอันไหนเวลาใดนะคะ คือตอนเนี้ยต้อเนื้อที่เคยออยู่บริเวณในดวงตานะคะของท่านนะคือหายไปแล้วนะคะจริงๆจริงๆค่ะทุกคนคือตอนนี้ต้อเนื้อหายไปแล้วนะคะแล้วน้ำตาลในเลือดก็ลดลง อันนี้เอว่าไม่ได้มาพูดเพื่อที่ว่าจะแบบเอ่อเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้ว่าอยากจะมาขายของอย่างเดียวเนาะคือของเราก็อยากขายแหละแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือเราอยากส่งต่อคุณค่าเหล่านี้ให้กับทุกท่านที่มีปัญหาคล้ายๆกับเราได้สัมผัสนะคะ ใครเป็นวัยทองก็ช่วยได้ค่ะใช่ใครเป็นวัยทองก็ช่วยได้จริงๆนะคะงั้นวันนี้ไม่ต้องลังเลเลยค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะแก้ปัญหาเรื่องของสุขภาพอย่างที่เอว่าได้พูดไปเมื่อสักครู่หรือต่อให้ยังไม่มีปัญหาแต่อยากจะทำการบำรุงเขาไว้ก่อนนะคะป้องกันเขาไว้ก่อนที่เขาจะป่วยนะคะ
มาก
อ่าแล้ว
ทานพ่อมดแล้วก็ถ้าหิวอยากทานก็ทานแม่มดตามไปด้วยช่วงบ่าย
แล้วอ่าทานพ่อมดแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะคุณแม่
รู้สึกไม่รู้สึกเหนื่อยทำงานก็ไม่รู้สึกเหนื่อย
คุณแม่เนี่ยอายุหกสิบแปดแล้วนะคะทุกคน ไม่ไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วรสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติก็กลมกล่อมดี
ก่อนหน้านี้แม่มีอาการอย่างไรบ้างก่อนที่ยังไม่เจอกาแฟแม่มดหรือกาแฟ
ปวดแขนที่แขนหักเย็บสิบสี่เข็มดามเหล็กตอนนี้ก็เหล็กก็ยังอยู่ในแขนอยู่ปวดแขนแล้วก็มีมือชาตามปลายมือปลายเท้า มันเป็นระบบของเบาหวานนั่นแหละ สาเหตุสายตาก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่แว่นค่ะ
อืมเมื่อก่อนตาพร่ามัวใช่ไหมแม่
ตาพร่ามัว
ต้องใส่แว่นเพื่อดูนั่นดูนี่
ดูทีวีก็ต้องใส่แว่นดูตอนนี้ไม่ได้ใส่
เน่ มันเยี่ยมไหมล่ะ
กินติดต่อกันประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ
เออ ดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้คุณแม่ไม่ต้องใส่แว่นแล้วแล้วก็คุณแม่ก็ไม่มีอาการอ่อนเพลียระหว่างวันเนี่ย